บัดนี้สาเพสามอเนาะ
แม่นเลย
อ่าก็เฮาสิอ่าเอาของมีค่าไปนํพี่น้องเนาะสิเอาอ่าพี่แหละพี่น้องเนาะไฟโซลาร์เซลล์กับข้าวสารเนาะพี่น้องเนาะยันว่ามีคนมาหลอกมาลักเนาะพี่น้องเนาะอ่าบ่แน่บ่นอนเด้พี่น้องเนาะอยู่บ่มีคนเฝ้าคนหยังพี่น้องเอ้ยเนาะไปสาวบ่สิงไปเดี๋ยวสิพาไปหาหมอพี่น้องเนาะทางพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นก็อ่าเป็นห่วงเนาะพี่น้องเนาะคือบ่พาบ่สิงไปหาหมอแน่พี่น้องเนาะก็มื้อนี้ก็เฮา
โอ้ บ่บ่ย่านบ่ย่านบ่สุข่อยพาไปนี่
อึ๊บอ้าว อ่าบ่ย่านเลย
บ่ย่านบ่ <laughs> เอออย่าว่าย่านเนาะ
ย่านจังได๋เนาะว่าสิ
เออพี่น้องเอ้ยเนาะ
สิพาไปพาดีพาเศร้าเด้
แม่นเนาะพี่น้องเอ้ยทางบ่เซนมื้อนี้ก็สิพากันไปอ่าลงโรงหมอลาวเวียดบ่บ่เซน
มาไปโรงหมอได้เวียดนะ
นี่
อื
ฮอดแล้วเนาะ
ม
ดีแล้ว
อ่าคลินคลินิกเนาะเฮือนท่านหมอบุญโฮมพี่น้องเนาะ
มีคนอยู่เจ้าคิวเอาอย่าลงเจ้าคิวจ้าเด้อ
โดยโดย
เปิดกล้องกับน้องจริงเพิ่นก่อน
โดยพี่น้องเอ้ยเนาะ
อะไรคนยังมีคนอยู่นะ
อ่าเด้อพี่น้องเนาะเนาะกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์สุขูสู่คนพี่น้องเนาะหรือว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะฝั่งไทยต่างๆประเทศก็ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องบ่าวชาลี ชาแนล อีกแล้วพี่น้องเนาะมาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องเนาะอ่ะพี่น้องเนาะก็สิพาบ่สิงเนาะไปหาแพทย์หาหมอก่อนมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเด้ออาการเราก็ยังบ่ทันดีขึ้นพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิอ่าพาบ่สิงไปหาผู้สาวหมอมื้อนี้พี่น้องเอ้ยวันนี้ก็ฝนตกเนาะพอดีว่าฝนตกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้เนาะเอาได้สิเข้าไปหาทางบ่สิงก่อนบาดนี้พี่น้องเอ้ยฮ่าโต <coughs> เป็นไหนเด้พี่น้องเนาะพอดีว่าถามไทยแล้วแล้วเนาะพี่น้องเนาะอาการเราก็ยังน่าเป็นห่วงอยู่อ่ามันก็หลายมื้อหลายวันนี่ได้พี่น้องเนาะฮ่าโตเนาะสบายดีเด้อเนาะบ่สิงเฮ้ยใส่หมวกเป็นหยังวันนี้เสริมหล่อบ่ <laughs> เออพี่น้องเอ้ยเนาะยังใส่ <coughs> มันบ่ลมบ่มันบ่ลมหัวบ่สิงอืมเนาะพี่น้องเอ้ยยังจะเกียมเนาะสบายดี
สวัสดี
ฮ่าโตบัดนี้สิพาไปหาสาวหมอเด้อบัดนี้สาวเพศสาวหมอเนาะ
แม่นเลย
อ่าก็เฮาสิอ่าเอาของมีค่าไปนํพี่น้องเนาะสิเอาอ่าพี่แหละพี่น้องเนาะไฟโซลาร์เซลล์กับข้าวสารเนาะพี่น้องเนาะยันว่ามีคนมาหลอกมาลักเนาะพี่น้องเนาะอ่าบ่แน่บ่นอนเด้พี่น้องเนาะอยู่บ่มีคนเฝ้าคนหยังพี่น้องเอ้ยเนาะไปสาวบ่สิงไปเดี๋ยวสิพาไปหาหมอพี่น้องเนาะทางพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นก็ อ่าเป็นห่วงเนาะพี่น้องเนาะคือบ่พาบ่าวสิงไปหาหมอแน่พี่น้องเนาะก็มื้อนี้ก็เอาทับสายแล้ว ก็มีทางผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีเนาะพี่น้องเนาะเป็นทางแม่เพชรพี่น้องเนาะได้ฝากเงินมาจำนวนหนึ่งอ่าร้อยดอลเนาะพี่น้องเนาะอ่ามานำบ่าวเซนพี่น้องเนาะให้พาไปหาหมอแน่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้ทางเฮาก็มีงบประมาณแล้วก็สิพาไปหาแพทย์หาหมอมื้อนี้พี่น้องเอ้ยอ่าแต่ถ้าว่ายังบ่เซาเนาะพี่น้องทางบ่าวชาลีกับบ่าวเซนก็สิได้อ่าเอาเงินจำนวนตัวที่ว่าซื้อดอกซื้อดินนะพี่น้องเนาะมา อ่าพาบ่าวสิงไปหาหมอมื้อนี้เนาะ <coughs> อืมไปจ้ะอ่าโธ่ตกแล้วบัดแดดบาดนี้เนาะโอ้ยฝนก็ได้พี่น้องเลยอ่าพาไปเอาของสำคัญไปนำเนาะเพราะว่าย่านมีคนหลอกคนลักคือจังใดพี่น้องเอ้ยเนาะเฮามันบ่ฮู้พี่น้องเอาพกไว้นำก็ได้ว่าสิ่งอันโตอ่าเครื่องของเนาะ <coughs> อืมโอ้พี่น้องเนาะทางบ่เซนก็ติดรถถ่าเลยเนาะอ่าเด้อโอ้ตกแล้วบัดแลดบาดนี่พี่น้องเอ้ยอ่าเด้อเอาไปสบายนี่พี่น้องเอ้ยเนาะพาบ่สิงไปอ่าหาหมอใหญ่ก่อนไปซักไปเจาะเลือดตรวจเบิ่งเนาะอาคงอาการอ่าทางว่าสิงเป็นอิหยังกันแท้เนาะพี่น้องเอ้ย <coughs> อ่าเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะนั่งเบิ่งได้บ่เซนข้างหลังเนาะไปสลาข้างหลังพี่น้องเอ้ยอ่าเดี๋ยวเปิดให้เอาบ่สิงก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเมียนข้างหลังเลยบ่สิงเลยอ่าอ่าเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะอ่านี่ก็พาทางว่าสิงไปหาอ่าหมอก่อนหมอใหญ่มื้อนี้พี่น้องเนาะไปหาหมอลาวเวียดพู้นแหละพี่น้องอยู่เซโนพู้นแหละเนาะอ่าเพราะว่าเราสิได้ถ่ายคลิปให้พ่อพี่น้อง เอฟ ซี รับชมนำกันเนาะเพราะว่าอยู่โรงหมออื่นเพิ่นอาจสิบ่ให้ถ่ายเนาะพี่น้องเนาะ
มอรถบ่เนาะ
อ่าบ่ได้มา
บ่ได้มอแม่นบ่
บ่ได้มารถบ่
ไปอยู่ซะ
หาขึ้นเลยบ่สิง
เบิ่งเขียนข้อความไว้ก่อนเด้อเผื่อคนมาบ่ฮู้นะ
โอ้ขอความบ่บ่บ่อยู่บ่บ่สิงอันบ่แซนโอ้เนาะสบายดีเด้อเนาะทางบ่แซนพี่น้องเอ้ย
แม่น เออสบายดีพี่น้องเอ้ย
เอ่อนึกว่าเขียนจดหมายพวกไผบ่แม่นบ่
นี่ข้อความแล้วนี่
ข้อความบ่
อืม
เจ้าสิเขียนว่าจั่งใดบ่แซนน่ะ
หาหมอ
หาหมอ ติดป้ายไว้เนาะยันว่ายูทูบเบอร์ท่านอื่นมาพี่น้องเราจะได้รู้เนาะเออ
น้องสิงไปหาหมอ พาน้องสิง
ไปหาหมอ
ก็ว่าไง
โตบักไง เออพี่น้องเนาะ เก่งไว้ติดไว้ใช่บ่เซน
และไว้ของเราอยู่คนนี้
<laughs> อ่าพี่น้องเนาะทางว่าเด้อว่าสิ่งเด้อระวังนั่นเด้อ <coughs> อ่ะพี่น้องเนาะทางเฮาก็สิ อ่าพาว่าสิงไปหาแพทย์หาหมอพี่น้องเนาะ อ่าทางว่าเซนเนาะพี่น้องเอ้ย เอาป้ายไปติดไว้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าย่าน อ่าได้ผู้หลายคนมาย่านว่าบ่ฮู้ว่าย่านว่าบ่สิงไปไสเนาะพี่น้องเนาะ อ่าย่าน F อ่ายูทูบเบอร์ท่านอื่นเนาะมาถงมาทายเนาะถามอาการ ย่านว่าเป็นห่วงเนาะพี่น้องเนาะ เอาว่าสิว่าเอ้าบ่สิงไปไสเด้ว่าซั่นเนาะคือบ่เห็นว่าได้เนาะอันนี้แค่แน่เนาะทางว่าเซนก็ อ่าเขียนป้ายไว้พี่น้องเนาะ อ่าเด้อพี่น้องเนาะเอา <coughs> ฮะ ทางว่าสิงเนาะบ่ย่านบ่บ่สิง
ก็บ่ได้ค่อยย้านปานใด
บ่ย่านบ่ โอ้
อึ๊บอ้าว
บ่บ่ย่านบ่ย่านบ่สุข่อยพาไปนี่
อ่าบ่ได้ย้านเลย
บ่ย่านบ่ <laughs> เอออย่าว่าย่านเนาะ
อยากจังได้เนาะว่าสิ
เออ พี่น้องเอ้ยเนาะ
สิพาไปพาดีพาเศร้าเลย
แม่นเนาะพี่น้องเอ้ยทางว่าเซน มื้อนี้ก็สิพากันไป อ่าลงโรงหมอ ลาวเวียดบ่บ่เซน
ไปไปโรงหมอได้เวียดเนี่ย
อืม ป่าป่าซะพี่น้องเอ้ยเนาะ
พาไปไปก่อนเราก็ยังบ่ฮู้ว่าสิเป็นได้ใดแหล้วแต่ว่าพาไปก่อน
โดย
หลายมื้อเลยนะก็สิว่าเนี่ย
โดย
แต่พาไปเบิ่งหม้องดินก็ยัง <laughs> ยังไปบ่ได้
โดยเพราะว่ายังอาอาการทั้งว่าสิ่งยังบ่เซาเนาะ
แม่น
เฮาก็ยังบ่พาไปพี่น้องเนาะแต่ว่าให้เราเซาดีคักซะก่อนเนาะ
แม่น
อ่าเด้อเนาะ กินนี่กับคนคนนำลงกินนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
ตก น้ำลงมาอ่าตกว่า
ถือว่าแฮงพอสมควรเมื่อกี้นี้ก็ได้
อายุเพิ่นบ่ได้เมารถเนาะ
อ่าบ่ได้เมารถบ่บ่สิง
อ่าบ่ได้เมาเลย
บ่ได้เมาเนาะ
แม่น
อายุจ้ะ
โดยโดยใครอยู่ซะปะซะ
ดีได้บ่เมารถ
เออ
เมารถนี่ยากอีกแล้ว
<coughs> สิได้ห่อถุงหยอกถุงยางไว้นำเลยเนาะ <laughs> พอได้ใส่กระเปียกพี่น้องเลย <laughs>
ไอ้ก็เปียกว่า
ใส่กระเปียกเด้ เอาเมารถเด้ อ่า
โอ้ตกแห้งอีดีกี่นี่
แม่นพี่น้องไอ้เนาะผมอาหาร น้ำจนอ่างทางเลยกินนี่
ตกแล้วบ่แล่นออกเนาะ
แม่น มาแล้วเอ้าได้บ่เสียได้บัดนี่ โอ้ป้าตัว
อืม ได้บันไดเนาะ
น้ำจนอ่างทางบาดนี่ โอ้ป้าน้ำแตกจะพี่น้องเลย
สลากตีนรถได้
โอ้ ล่างตีนรถผู้เดียวรถอัน เมื่อคืนนี้สีดอยู่บ่ขี้ดินนั่นไปหาเพื่อนในอาดนะคืนนี้
บ่บ่ได้ออกเลย
บ่ได้ฉีดออกได้บ่
บ่
เออ
เอาเลย
เพราะว่าวานนี่ลุยลงให้หน้าผมพี่น้องเนาะยันกั้นใจอยู่ค่อยกับว่านนี่ ยันข้าขี้ตมพี่น้องนี่อย่าชุกแห้งเด้อว่ะ
ไปก่อนเคยไปไกลอยู่บ่เนาะ
เคยเคยไปอยู่บ่บ่สิง
คือว่ามาแต่ฝั่งไทยไกล
เคยไปอยู่บ่เซโนบ่สิง
อ่าบ่ได้เคยเลย
เออ
เคยเนาะ
อืม
บ่เคยไปจักเทื่อเซโนพี่น้อง
แม่นนะ
ถือว่าครั้งแรกเด้อบัดนี้เนาะ
แม่นแม่น
เออพี่น้องเอ้ย
แรกครั้งแรก
ครั้งแรกของแรกของบ่สิงพี่น้องเนาะสิ ไปเที่ยวเซโนมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เซโนว่ะ
ไปเซโนต้องปิ้งปิ้งไก่
ปิ้งไก่เนาะ <laughs> คันบ่ได้กินปิ้งไก่บ่แม่นบ่ได้ไปเซโนว่าซั่นเด้อ
อ่าเวลาหมอถามแบบใดก็บอกเพิ่นเด้อ บอกตามที่ว่าเจ้าเป็นอาการแบบใด
บอกอะ
อาการจะเป็นแบบใดก็เพิ่นก็บอกเพิ่น
เพิ่นจะได้ปิดปัวถูกเนาะ
อ่า เฮาเฮาฮากเป็นเลือดเฮา เอาอะไรก็บอกตามอาการของเฮาเป็นนะ
บอก อาการที่เจ้าเป็นเด้อบ่สิงเด้อ
อ่า บอกมา หลายเทื่อเลยนะ
เออจักเทื่อเจ้าเจ้าเจ้าหัก
ตั้งแต่อยู่ หน้าเขาอีแหล่บ้านพักยา
เออ
เคยเป็นมาที่อันไหน
แม่น
เคยเป็นอยู่บ่
อ่าเคยเป็นอะไร
เออ
ตอนนี้
แสดงแสดงว่าเคยเป็นมาก่อน
แม่น
แสดงว่าเคยเป็นมาก่อนมันเคยเป็นมาอยู่พี่น้องเนาะ
เออ เคยเคยเป็นอยู่เนาะ
อ่า
เออ
เคยเป็นมาก่อน
โดย
อ่ะเอานี่ให้
จะไปห้องห้องหมอห้องหมอเนาะ
อ่า เออไปห้องหมอมันหลายคนเด้
แม่นต้องได้ใส่พี่น้องเอ้ย
เอา บ่พอกันซ้ำบ่จะดีเลย
อ่าตายเนาะข้อยบ่ได้ใส่ซ้ำบาด บ่เป็นหยัง
มา
อ่าแต่ว่าเคยเป็นอยู่เนาะว่าสิง เฮิงเติบว่าจะเคยเป็น
อ่าเติบเลย
เออฮอดฮอดว่าปี
อ่า
ฮอดบ่
ยังบ่ฮอดปี
ยังบ่ฮอดปี
ยังว่าปี
เออแสดงว่าเคยเป็น
เคยเป็นมาก่อนแล้ว
อ่า แล้วจะเฮ็ดจั่งใดมันคือเซาซะ
อ่าเลยเป็นหน้าที่ตลอด
มันมันมันเซาเองบ่ ห่วยสร้างว่าแท้เซาเอง บ่ได้กินยากินยาบ่
เศร้า
โอ้ได้กินยังไง
บ่ได้กินหยังเลย
แม่น
อ้าว โอ้ยยุงเข้ารถได้บ่แซ่นเลย
ตอนนี้ก็ยังเจ็บอยู่เป็นบ่
อันนี้ก็ยังเจ็บอยู่บ่ เจ็บอยู่ เวลารถรถตกขุมนี่เจ็บบ่
นั่นแหละ
เออ
นั่นแหละผู้ดีอยู่ยากนะเนาะ
เป็ดหุ่มๆพอดีอยู่ยากเนาะ
หุ่ม
เอ
หุ่มหุ่มผู้ดีอยู่ยาก
อ เออพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าอาการเรานี่ก็เคยเป็นอยู่เนาะ เออ อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่ารถตกขุมตกหยังนี่ บ่เจ็บปานใดติ อืม
เนาะ
ฟังเบิ่งอาการพี่น้องเอ้ย ทางบ่แซนก็ใส่
ตามเบิ่งอาการว่าเพิ่นสิ กวดแบบใดเพิ่นสิเอ็กซเรย์เบิ่งอยู่แล้วเอ็กซเรย์กวดเบิ่งอยู่แล้ว
อ่าต้องได้เจาะดอกเจาะเลือดได้เนาะบ่แซน
เลือดแบบตามกระบวนการของเพิ่นนั่นแหละ
โดยทางแพทย์ทางหมอเพิ่นเนาะ
คือเฮาเบิ่งบ่ฮู้หรอกว่าเพิ่นสิเฮ็ดได้
อ่าคือเฮาก็เบิ่งก็เฮาก็เดาๆไปซื่อๆเนาะ
เออ คือเฮาน่ะเจ็บเป็นอันนี้มาน่ะมีแต่อยากไปหาหมอเด้ไปหาหมอแหละ
อืม
สุดอยู่กับเพิ่นบัด
โดย
โอ้เนาะ ยุ่งเข้ารถ
ยุงเข้ายุงเข้ารถ อ่า ตกยุงแล้วมัน ทางใดก็ รอเบิ่งอาการเนาะถามถ้าฮอดพู้นแหละเราจะได้รู้อาการทั้ง เจ็บบ่สิ่งพี่น้องกันเนาะว่าเราเป็นอิหยังกันแท้เนาะ
อืม
ว่าเป็นกระเพาะบ่หรือว่าเป็นแนวอื่นบ่เฮาก็ยังบ่รู้เนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็มันก็หลายมื้อเลยได้เนาะบ่เซน
หลายมื้อเลยล่ะ
อ่า
ชีเพิ่นก็ให้พาไปหาหมอนะ
เอฟ ซีก็เพิ่นก็ เป็นเสียงเดียวกันเนาะว่าซั่นเนาะว่าให้พาไปหาหมอแหน่ว่าซั่น
อ่า
เพิ่นคอมเมนต์มาบอกเนาะพี่น้องเอ้ย วันนี้เฮาก็ มีงบประมาณทาง ทางใดบ่แซน
อ่าทางแม่เพชรเพิ่น
แม่เพชรพี่น้องเอ้ยพี่น้อง
อ่าแม่เพิ่นเพิ่นฝากมา ไปหาหมอ
โดย
อ่าร้อยดอลพี่น้องเนาะแต่ว่า เฮาก็ยังบ่ฮู้ว่าสิเบิดค่าใช้จ่ายเท่าใดแต่ถ้าเบิ่งพุ่นแหละว่าเพิ่น
กวด
สรุปออกมาพุ่นแหละแล้วเตามเฮาเป็นอาการของเฮานั่นแหละ
โดย โดย
ตามโรคเฮา
ตามโลกเนาะว่าสิราคงราคานี่ยังบ่ทันได้รู้เนาะ
อ่า อ่า
อ่าตัวพี่น้องเอ้ย
อยู่ได้แต่เช้า
ใส่เป็นบ่บ่สิง ใส่ใส่เป็นอยู่บ่เม็ดอ่ะ
เออ
ถึกอยู่ว่าเอาหมองแข็งๆจะเทิงเด้อ <laughs> โอ้ยเอาตัวมันแข็งๆลงลุ่มเลย <laughs> เออเนาะพี่น้องเอ้ย
อ๋อโอ้ย
นี่นี่เนาะรถ ทหารบ่ ตอนนี้ก็หากะฮอดบ้านนาทรายเนาะ อ่าเพื่อสิฮอดซิโนก็เฮิงเติบอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
ครับผม
แม่นถ้าเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย อ่าเด้อ
ตรงนี้เราเวียด เราเวียด
โรงหมอลาวเวียดพี่น้องเอ้ย
เราเวียดมันจะมันโฮม สอง หมอนี่นะ
ที่ว่ารักษาอยากนั่นแน่เนาะ
อ่า
จากที่เคยเคยไปรักษาเนาะว่าซั่น
ตามมาตามโฮมหมดเนาะ
มื้อนี้วันอาทิตย์มื้อนี้เนาะ เพิ่นบ่ได้พักการนะว่าโรงหมอเนาะ เออ
ทางว่าเด้อตัวนี้ก็
อ่าเพราะว่าวันอาทิตย์บ่พักติเนาะเพราะว่าต้องรักษาตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วว่าเนาะ
อ่า
ทุกมื้อแล้วว่า
พี่น้องเราเราเราดูนำกัน ตอนนี้ก็ไปแล้วเนาะกำลัง อ่า เดินทางไปหาหมอพี่น้องเลย
หาหมอ
อ่าตัว แสดงว่าทางนี้ฝนบ่ตกเด้อจ้ะเนาะว่าซั่น เจอมันไล่เข้ามาเลยใช่กินเนาะ ไล่ก้นเข้ามาเลยจ้ะ
มีคลินิกทางนี้บ่ได้ตกฝนทางนี้นะ ยังบ่ตก
อืม
ทางบ้านน้องสิงห์พุ่นแหละ
โดย
ทางบ้านบ่สิงห์
กินนี่ทางบ้านว่าสิงก็ตกโอ้แฮงเลยกินนี่
เทกว่าเทน้ำติ
ที่น้ำที่ท่าน้ำโอ้อ่างเบิดพี่น้องแท้นะ อ่าหากคักใครแต่ว่าบ่พอเดือดพอดังเนาะว่าแสงกินนี่
อ่าธรรมดามันเพราะมันก็ช่วงนี้มันก็จะเบิดแล้วแหละ
แม่น พอเดือดพอดังเนาะ
อ่ามันมันก็บ่คือฝนฝนตกใหม่ปานใดนะ
เลย
อ่ามันจะแบบ
ช่วงตกใหม่ๆน่ะป้าพอเดือดพอดังเป็นตาย้าน
เป็นช่วงคือกันนะ นอกจากว่ามันมันมันแดดมันแดดโดนๆแล้วก็ระบาด
แม่น อยากมีอยู่เลยเนาะพอเดือดพอดังตกมาแล้วอู้เป็นตาย้าน
มันแดดโดนๆแล้วก็นั่นแหละบาด
เลย
อ่า
อ่า
ไปกวดกันก่อนพี่น้องจักสิเป็นหยัง
เลย
เออบ่รู้ตัวนี้ เพราะมันหลายมื้อแล้วนะก็สิว่า
เป็นนี่มานี่จักมื้อบ่ สี่ห้ามื้อสี่มื้อสามสี่มื้อเนาะ
อ่า
ประมาณนี้สามสี่มื้อนี่แหละ
สามสี่มื้อ
ประมาณนี้แหละพี่น้องทางอาการทางบ่ซิงเนาะ อ่าตอนนั้นก็ทางสาบุญเพิ่นพาไปหาหมอแล้วเนาะ
อ่า
แม่นเพิ่นว่าเป็นกระเพาะนี่แหละพี่น้องเนาะแต่ว่า อาการเราก็ยังบ่ทันดีขึ้นเลย เออวันนี้ก็ทางเฮาก็สิพาไปหา หาหมอถือว่าหมอใหญ่เนาะบ่แซน
แม่น
ไปหมอลาวเวียดนี่แหละพี่น้องเนาะอยู่ซีโนเฮานี่แหละเนาะ
เอาเวียดแน่หรือว่าหมอจะโฮมบ่หรืออะไรก็แล้วอะไรนะ
โดย โดย
ตามเฮา
อ่า
ก่อนเนาะ
โดย อาสาพี่น้องเนาะถ้าว่าพูดแล้ว ฮอดหมองฮอดบอนพูดแล้วเฮาก็สิ ไปพักก่อนพี่น้อง อ่ะพี่น้องเนาะก็ฮอดแล้วเนาะตลาดซีโนบัดนี้
กายได้บัด
โอ้ยตายกายซีโนเลยเนาะ อ่า
อือฮึ
อันนี้ก็สิพาไป อ่าทานท่านหมอบุญโฮมก่อนเนาะว่าแซน
อ่าไปหาท่านหมอบุญโฮม
โดยคาว่าท่านหมอบุญโฮมบ่อยู่ก็สิได้มาคลินิกลาเวียดพี่น้องเอ้ย
ก็เพิ่นก็มีเครื่องกวด คือกัน เครื่องกวดอ่าทันสมัยคือกันพี่น้องเอ้ย
โดย
เพราะว่าเพิ่นก็เป็นหมอที่ อ่าหลายผู้หลายคนไปประจำอยู่นะ
เป็น เป็นด็อกเตอร์เนาะ
อ่าด็อกเตอร์พุ่นนะด็อกเตอร์บุญโฮม
พี่น้องเอ้ย ว่า
ว่าไงก็ข้อยก็รอดตายมานำท่านหมอบุญโฮมได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
คือกันบ่ใช่บ่
แม่นโอ้ตั้งแต่กี้ก็เจ็บท้องคือกันได้ข้อยก็
อ่า จะท้องบ่ดีบ่
ตั้งแต่น้อยโอ้ยฉีดยกฉีดยา ทั้งเป็นไข้ทั้งเป็นหยังตั้งแต่น้อยพู้นรอดตายนำท่านหมอบุญโฮม
อ่าข่อยขี้มูกย่อยช้าช้า หาเรามันเจ็ดตัว
เออส่ำปิดทิ่มเนาะ คือเฮ็ดเล่นนี่ติบ่แซ่นเออฉีด
โอ้ว่ะ
ไปหาเลาเซาแล้วเนาะ
เรานั่งกินข้าวเราย่อยช้าช้าเอ้า บ่อย่าเนาะ
โดยเนาะ
โอ้ยว่ะ
บาดทางท่านหมอบุญโฮมอ่า ทางแพทย์ท่านหมอเพิ่น ປິ່นปัวให้แล้วคือไคแน่เซาแล้วเนาะ
เออเอาโลด
โดยน้องเอ้ย
พี่น้องเอ้ย
อันนี้ก็ทางเราก็ได้ว่าสิพาทางบ่าวสิงเพิ่น ไปหาทางท่านหมอบุญโฮมก่อนเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่า
เออเคยพาหลายผู้หลายคนดูไปอยู่หั่นน่ะ
โดย
เจ้าเพิ่นก็หลายอยู่ เพิ่นก็บอกอาการแบบเดียวกันนั่นแหละแต่ว่าอยู่นี่นะคือปัญหาตรงที่ว่ามันแบบว่า
โดย
อ่าบางบางคันคือว่าคลินิกลาวเวียดนี่ เพิ่นถ้าว่าเพิ่นกวดอาการเพิ่นน่ะอาจจะได้ย้านบางเทื่อได้นอนก็มีนะ บางเทื่อเพิ่นติดจากเพิ่นอยากติดตามอาการนั่นนี่สินะ
เนาะ ติดตามอาการเนาะ
อ่าบางเทื่อได้นอนนำก็มีหั้นนะ
บางเทื่อก็ได้นอนนี่พี่น้องเอ้ย
อ่าย้านได้นอนว่าซั่นซะ
โดย
อ่าคันเราสินอนว่าจั่น
ย้านเครื่องของทางพู้นอีกเนาะ
กำลัง เออมันมันก็โอ้หลายอย่างเนาะ
หลายอย่างหลายแนวพี่น้องเอ้ยเนาะ
อ่าหลายอย่างหลายแนว
แต่ก็ตามกำลังเรานำเนาะ
อ่าเลยพาเพิ่นไป อ่าโรงหมอ คลินิกเราไอ้
อ่าบุญบุญโฮมท่านหมอบุญโฮม
อ่าหมอเพิ่นก็โอ้ก็อยู่โอเคอยู่นี่ก็
เป็นทาง ด็อกเตอร์ก็ฮ้วยข้อยก็รอดตายมานำหมอบุญโฮมแหล้วข้อยก็ได้ บ่แม่นว่าประมาทดอกพี่น้องเนาะ
อันแนวใดที่ว่าแนวใดผ่าตัดน่ะเพิ่นจั่งส่งไปทางอื่น
โดย
อ่าแต่เพิ่นกวดพบว่าเออตัวนี้พยาธิตัวนี้นั่นต้อง
ผ่าตัดเด้อ
ได้ปาดเด้อนั่นนี่เด้อน่ะเพิ่นเพิ่นจึงบอกว่านี่ว่า
โดย โดย
เออเจ้าไปนั่นต่อเด้อนี่ต่อเด้อเพิ่นก็บอกดอก
โดย
เป็นแนวนั้น
โดยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า
ถ้าว่าบ่ได้ ถ้าว่าอันใดมียาเราบอกเพิ่นเพิ่นก็สิจัดยาให้เรากิน
โดย
อ่า ก็เซาอยู่ถ้าว่าจะกินก็
โดย อ่า
กันนั่นแหละพี่น้องเอ้ย หลายผู้หลายคนดีเซาหลายอยู่ คลินิกร้านหมอภูมิ
โดย
หลายคนอยู่พาไปหั้นก็
โดย
บ่าวเสียงบ่าวบุญบ่าวจันทร์เพิ่นก็ได้เพิ่นก็ไปหั้นแหละ
โดยเนาะว่า
ว่า เจ็บท้องหรือว่าเป็น ไข้หลอกไข้หลังเพิ่นน่ะ
ປິ່นปัวหั้นก็คือว่าดีเซาเนาะ
อ่า อ่า เซาอยู่นะ
อ่าโถ่พี่น้องเนาะ
ตอนนี้ก็แดดแรงพี่น้องเอ้ย
อ่า ก็มืดอยู่ได้มีตัวนั้นเนาะแต่ว่าบ่รู้ว่าสิตกตอนใดแล้วจักสิลงตอนใดตัวน่ะ อันนี้ก็หากะฮอดวงเวียนเนาะพี่น้องเนาะ
เวียน ตลาดแดงเนี่ยตลาดเก่าตะกี้
อ่าบริเวณตลาดแลนตลาดเก่าป๊องัวก็ โอ้นำทางพี่น้องเอ้ยอ่าโต
โอ้ยเนาะเจ้าถิ่น
เจ้าถิ่นเด้พี่น้องเอ้ยงัวนี่
โอ้หญ้าลง
หญ้าออกนำแคมทางเนาะงัวควายก็เริ่ม
หญ้าในสีเขียวเขียวนี่แห้งบ่แล้ว
ก็เลยเริ่มเลาะหาอยู่หากินงัวก็ได้พี่น้องเอ้ย
อ่า
อ่าอันนี้ก็เป็นตลาดเนาะ เฮ็ดใหม่ได้อเนาะว่าเซนตอนนี้
วันนี่คือ
อันนี้ เซโนหยัง
เซโนฟอย
ฝอยตลาด
ฟอย
กลางคืนเนาะ
ตลาดกลางคืนเออ้
โอ
เซโน ฟอย
โดย
คาเฟ่
ฝอยคาเฟ่เซโนฝอยคาเฟ่กา
คาเฟ่
คาเฟ่บ่คือคาเฟ่คาเฟ่เนาะ
เออ
โอ้ยอ่านภาษาลาวก็บ่เป็นว่าสิบ่ถูกเลย <laughs>
มันยากเลยเนาะ
อ่า สิได้เรียนเรียนปสองก็สิได้
อาสิ่งนี้ผมเคยมาเลยเนาะ
เคยมาบ่บ่สิง
เคยบ่
บ่เคยบ่ครั้งแรกเนาะ
ของแรก
อ่าเถอะไกลบ่จะว่า ไกลบ่บ่สิง
ไปเติมเลย
ไกลเด้อ <laughs> อันจากชาบุญพาไปกับข่อยพามามื้อนี้ไกลตัวใดไกลกว่ากันบ่สิง
โอ้ตัวพี่เดี๋ยวไป
ตัวพี่ได้ไกล <laughs>
อันเราจะเลยยังฮอดเนาะ
เออ นั่งรถแต่เหิงยังฮอดที่บ่สิง
แม่นแม่น
โดยพี่น้องเอ้ย
รู้แล้วว่าเราย้ายไป อัน <coughs> ตึกใหม่ไปแล้วบ่จ๊ะ
โดยเนาะถามมาก่อนพี่น้องเนาะ
เพราะว่าประเทศใหม่เด้
นี่ฮอดแล้วอ่าอยู่นี่แหละพี่น้อง
เออก็ยังอยู่ล่ะเนาะ
เด้รถเราแม่นบ่นี่ เด้น่ะแม่นบ่คนผู้คนเข้ามาอยู่เด้
มันมีคนอยู่
แม่นต้องฮอดแล้วเนาะ
ดีแล้ว
อ่าคลิ คลินิกเนาะเฮือนทันมาบุญโฮมพี่น้องเนาะ
มีคนอยู่เจ้าคิว เอาจะลงมาเจ้าคิวด่าเด้อ
โดยโดย
เปิดกล้องกับน้องจริงมันก่อน
โดยพี่น้องเอ้ยเนาะ
อะไรคนยังมีคนอยู่น่ะ
อ่าตัวหน่อยหน่อยเนาะจอดนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
จอดเสียบกันนี้แล้วกัน
โดยพี่น้องเอ้ย อ่าฮอดแล้วพี่น้องเนาะอ่ารอติดวันนี้ทางเราสวัสดีก็สิได้ขอจบคลิปไปก่อนเนาะอ่ารอติดตามทางช่องทางบ่แซนเนาะพี่น้องเนาะ อ่าสำหรับคลิปนี้ลำลาไปก่อนแล้วพี่น้องเนาะผิดพลาดประการใดเนาะขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์สุกูสุคนเนาะอ่าคำว่าคำจาใดเนาะว่าบ่ม่วนน้ำหูพี่น้องเนาะต้องกราบขอโทษขออภัย
แต่
เบิร์ดทุกๆท่านเนาะสำหรับคลิปนี้ลำลาไปแล้วเนาะสบายดีเด้อเนาะทางทางหลังพี่น้องเนาะว่าสิง
เออ
สบายดีเด้อเนาะสบายดีพี่น้องเอ้ย
เนาะ สวัสดี อืม